เบิ่งเสียเงินให้คนละสองพันเออตัวนี้ อันนี้เงินเงินใบพันเด้อตัวนี้เด้อ
พันพัน
ใบพัน
พันกีบ
ครับใบพันกีบ นี่อันหน้า นี่ อันนี้เงินพันกีบเอาไว้ติดขวนถงไปไทย <laughs> พอได้พอได้บอกคนมา
ว่าก็ได้ อ๋
มาเที่ยวลาว
อขอบ ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
นี่ นี่ยาย เงินขวัญถงเด้อใบพันเที่ยวลาว
จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มากมาก
มาย่ามใดล่ะบัดนี้สิได้ซื้อมาอยู่
<laughs> อันนี้ถือไว้เป็นความถงเพราะได้ว่าโอ้ยมือใดมือหนึ่งไปหอดลาวแล้วได้เงินใบพันมาพร้อม อันนี้เงินแบงค์พันมีมีรูปรูปงัวรูปควายด้วยเห็นไหมเนี่ย
แบงค์พัน
เห็นไหม
แบงค์พันนี่จักบาทก่อนนี่
อันจักบาทวะบาท โอ้มื้อนี้พาพี่น้องทางฝั่งไทยพี่ชายจากประเทศไทยเพิ่นมากินข้าวนำมื้อนี้เนาะ เอาสบายดีพี่น้องเบิดสุขูสุคนมื้อนี้ ให้นี่ <laughs> อันนี้พี่ออนมาจากกรุงเทพพี่น้องมื้อนี้มาหาข่อยน้องชายเนาะอยู่ทางสะหวันนะเขต กะสิพาเอื้อยไปเที่ยวมื้อนี้ เพิ่นว่าพาพากันอยากกินตำบักหุ่งเพิ่นว่า
เที่ยวก็บ่ได้เที่ยวหลายมื้อเนาะ
เที่ยวแบบผ้าแลบบ่ <laughs> มื้อนี้เพิ่นว่าอยากกินส้มตำเบิ่งว่ามันสิอันนั้นกินตำบักหุ่งเบิ่งว่ามันสิคือส้มตำบ่เพิ่นว่า ป๊าดปิ้งไก่อันนี้คือจานใหญ่แท้ มีแต่แนวแซ่บๆอืมส่วน ป๊าดเท่าปิ้งไก่มื้อนี้มื้อนี้สิพาอ่าพี่ชายกับพี่สาวเนาะเข้าไปไหว้พระ ธาตุอีหังเนาะอยู่ทางในวัดพุ่นล่ะจักหน่อยพี่น้อง พู้น ตอนนี้เพิ่นกำลังกิน
ห้ามถ่ายเอาพี่นะ ถ่ายเอาได้
<laughs> แซ่บบ่ปิ้งไก่ปะ
อืมแซ่บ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 
แซ่บหลาย
เยี่ยมเยี่ยมคือกันกับฝั่งไทยอยู่
คือคือกันบ่แซ่บซี่ของข่อย
ฝีมือคือกัน
อืมนี่ผักบุ้งนี่กินดิบเลยกินแท้ตำบักหุ่งกินดิบเลย จะน้อยพุ่นแหละพี่น้องสิพาอั่นเพิ่นเข้าไปในวัดไปไหว้อั่น พระไหว้เจ้า
เอา
เดี๋ยวกิน
อยู่ทางใน
ยายนี่เราขึ้นบ่กิน
มาบ่ทันบุญเลยนี่
กินข้าวแล้วเราจั่งไปเข้าไปไหว้
ที่จริงนี่ ครับที่จริงนี่บุญนี่เพิ่นเพิ่นจัดแล้วแต่ว่าเฮามามื้อนี้ มาบ่ทันว่าง่ายซะไป ที่จริงอันนัดคิดว่าเพิ่นเพิ่นจบวันที่สิบแปดที่สิบแปดสิพาอั่นพี่สาวมานี่พอดีเลยว่ะแต่ว่าที่จริงอะเพิ่นจบเมื่อคืนนี่คืนสุดท้ายมาบ่ทันซ้ำบุญพี่น้องเอ้ยก็เลยมาทันตอนเพิ่นเก็บถุงยางรอเก็บขยะแถวนี้ <laughs> พาเพิ่นมาเลาะเบิ่งจังว่านี่ <laughs> กินนั่นตำบักหุ่งพร้อมจังว่าพี่น้องเอ้ย
เด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
อัน อยากกินเผลอบ่ เพิ่นอยากกินเผลอเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
ค่ะอยากกินเผลอค่ะ
อยากกินเผลอ
แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้อง
พุ่นแหละ
เผลอทางนี้กับทางโน้นอร่อย
แซ่
อัน
เหมือนกันนะ
บมาก
ตำบักหุ่งได้อนี่ตำบักหุ่งใส่ปลาแดก
ข้าวฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนๆออกอายตัว
อืม ถือกันบ่ว่าหยังกับตำบักหุ่ง
แม่ค้านี่ก็ขายอยู่นี่มันแปดเก้ามื้อแล้วบ่
ๆโอ้ยอยู่ประจำเลยจน
อยู่อยู่ประจำเลยบ่ <laughs> นี่ปลาเข่า พี่น้องข้าวเหนียว อืม สิพาไป พา เอฟ ซี แต่ไทยไปไหว้พระ
ไม่บ่
ขายได้ไรนี่
สุดหนึ่งสามสิบ
ชุดหนึ่งสามสิบ
ชุดหนึ่งหาสิบบาท
ชุดหนึ่งห้าสิบบาทเฮ็ดได้แน่ซื้อเข้าไปแล้วเฮ็ดไหว้แบบได้แน่เว้าสู่ฟังดู
อธิบายเพื่อนไหมลูก
อธิบายดูบ่ซาบ่ได้ขายได้
แน่
ไม่รู้นะคะนี่มาจากไทยค่ะ
เดี๋ยวสิพาเข้าไปข้างในเนาะ
บอกหน่อยแนะนำ
เอา เอาให้แน่คนละสุด
อธิษฐานเอาแบบได้ก็ได้
เอาให้เพิ่นแน่คนละสุดแล้วแนะนำเพิ่นแน่เด้อเวลาแขกทางอื่นมาเพิ่นสิได้ฮู้เด้
โดย
เออ
มีขันหมักเบงกับดอกบัวเจ้าเข้าไปแล้วก็เอาไปจุดธูปอยู่บนอัน
เออ
ข้างเต้นนี้เพิ่นจะมีเทียนใหญ่ให้เนาะแล้วจุดธูปแล้วก็เข้าไปข้างหน้าไหว้
เออ
อธิษฐาน
อธิษฐานเอาอยากได้หยังแล้วก็
ขอพร
ขอพร แต่มันอยู่อยู่ได้แต่ข้างนอก
บอน
ผู้ชายจะเข้าได้ฮอดพระธาตุเลย
บอน อ๋อแต่ว่าผู้หญิงต้องยืนยืนอยู่ข้างนอก
อยู่อยู่ทางนอกเจ้าอยู่บนทางนอกบนศาสตร์เพิ่นปูให้เด้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ้วนพาไปนั่งอยู่ข้างนอกตรงนี้
แมน
ไม่ไม่เข้าตรงเขตตรงนั้น
แต่ว่า
อันเดียวนี่เหรอ
ไม่ไม่คนละอันเอาให้คนละอันเลย
คนละชุดจ้าไหว้คนละชุดเลย
สุดท้ายเก้าพันบ่
ชุดหนึ่งหาสิบบาท
ห้าสิบบาท
โดยเงินกีบกับ
ไม่ไม่พี่อ้วนเดี๋ยวอ้วนจ่ายเอง
อ๋อ
สามสิบบ่
แม่นเพราะว่าอันนี้สาวอันนี้สิบเด็ก
ไม่ป้าเดี๋ยวอ้วนจ่ายเองไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้พี่อ้วนได้ยัง
ได้ครบแล้วจ้า
สามหกเก้าสิบสองแสนเศร้า
เลย
แสนเศร้า
คนถือกล้องก็ให้เพิ่นเลยมาเลย
ไอ้ จับมาเลยแสนหนึ่งเออ นี่จ่ายเงินไปอ่ะเศร้าพันจับเอา
เลย ใจเด้อ
เออ
เจ้าเด้บ่ไหว้บ่สา
แน่ลืมของข่อยนะ
จะยังเพิ่นสุดหนึ่งเอาให้
นี่นี่นี่ เอาเอาไปห้าสิบนี่ไป
ทอนทอน
ทอนมาห้าพันถึงแล้วถึงแล้ว
ตัวนี้ทรงเจ้าพื้นตัวนี้นะ
อืม
แมนแมนแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึกแล้วสามห้าสิบห้าทอนคือเด้ เอาให้
ถึงแล้วพอดีแล้ว
ใจเจ้าเจ้าไปนะ
ไปขอบใจ ป้าถูกได้หลายวันนี้
ขอพรเอาเด้อนะ
ขอบใจเลยขอบใจ
ขอบใจหลายๆ
ไป เดี๋ยวอ้วนพาเข้า มานี่ นี่คือผู้หญิงนี่นั่งได้ข้างนอกเขตข้างนอกตรงนั้น ตรงนั้นใช่ ด้วย <laughs> ไปแต่ว่าผู้ชายเข้าข้างในแต่ว่าเราเราไม่เข้าข้างในอยู่แต่ข้างนอก
เข้าแล้วเนาะ
ใช่
อยู่ข้างนอกนำกันนะ
อยู่ข้างนอกน้ำกัน
เขาได้ถอดรองเท้าไหมอ้วน
อืมก็ถอดตัวเนาะ ว่า ว่าเห็น
ไม่ใช่เขาได้เห็นในเขาเดินรอบ
อ๋ออันนี้แล้วแต่บางคนอยากเดินรอบก็ได้ หมายหมายความว่าเราเดินรอบหมายถึงว่า เรามาถึงอะไรประมาณนี้พี่อ้วนเลยเดินรอบ
ไม่ได้มาทำความไม่ได้
นี่นี่มาจุดธูปตรงนี้พี่อ้วนมา
ค่ะ
ตามใจเจ้านึกผันผู้ที่เป็นผู้นั้นรูปเราหมอตาเด้อมีสาการงานชื่อเสียงดังกอง
อันนี้ อันนี้คือ
ให้เขามองน้ำเจ้าเลี้ยวน้ำทุกบาทยางบุญจะน้ำขอบกลาง
ให้ วันไหนว่ามันจุดธูป
น้ำเจ้ายาสุด
เซฟบอลในเพื่อนไต่ถูกปะคือบ่เห็นบอลมีไฟ
พ่อแม่พี่น้องของ
อ๋อนี่นี่พี่พี่พี่อ้วนมาพี่ ลืมเลยเด้บ่ได้มาโดนเลย
จิตใจใส่สัตว์
บ่ได้มาโดนแล้ว
เขาไว้
ลืม
เอาเลยมาทางคณะกรรมการบริเวณภูเขา
นี่ เอ้า
หรือว่ามาบอมีลูกหรือว่าลูกมาจาก
เอาไฟไม่มี
เออนี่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 ตะลุมนี่
บ้านจากเพื่อน กัมพูชาเอาถูกถูกบูชาอยู่เป็นด้านเหนือเนาะเออบูชาเอาแล้วแต่จิตใจใส่ศรัทธา
นี่นี่พี่วันตรงนี้ ตรงนี้ เลื่อมสำเนาะ
เออ
อ้วนมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
หลังจากว่าได้ถูกแล้วมาจุดธูปไหว้หนาไหว้ตาว่า
ปีนี้ก็บ่ได้มาอีก
เอามาจุด
คารวะขอพรนะพรใดอันประเสริฐพรใดอันล้ำเลิศพรใดเป็นสิริมงคลให้แก่ญาติพี่น้อง
ไม่ไม่จุดนี่นี่ทูบนี่ทูบตรงนี้นี่นี่ จุดแล้วก็ไปไปนั่งบนศาสตร์นะ แล้วก็แล้วก็
เออกระห้อง
ถอดรองเท้า
แล้ว
ขอ
บ่น้อง
ก็ไหว้
ย่อมือเอาเนาะแล้วอกขอบุญผ่านเฮา
ปลดก็ได้ครับไปปลดอยู่ห่างก็ได้ปลดอยู่บนฐานก็ได้
ให้พระเจ้าสดแต่สวยไปยิ่งไปหนุน
เอามันจะไปลวกอันนี้ได้หรอ
หลังจากเราสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ว่ามาผูกคอต่อแขน
ไม่เอาออก
เกี่ยว
ครูบาอาจารย์เนาะ
เอาเฮ็ดจั่งใดมันก็
ผูกน้ำมันต์ลงน้ำมัน
นี่นี่นี่พี่วันทำอย่างนี้ให้ให้มันให้มันติดกันแล้วก็ทำอย่างนี้
เออหรือว่าลูกใส่แมงบ่หรือว่า
นี่
เออรู้อยู่
เสียงโศกวาสนาเป็นต้นเสียงฟ้าเสียง
แต่กลัวมันโดนดอกไม้
ไม่ไม่เป็นไร
ซี่ก็เลยมาต้องเอาสภาพของพวกเฮา ก่อนจะกลับบ้านกับเพื่อนพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมีจิตใจใส่ศรัทธาอยากมาบริจาคฝากฝังไว้เพื่อเป็นแกนเป็นสาร
นี่
อ๋อมันสิจุดธูป
เป็นของท่านแก้วท่านทิพย์ ก็เลยมาทางคณะ
ติด
เออจุด
กรรมการของ
แล้ว
ธูปแล้วก็จั่ง
พวกเฮาเด้อ
นี่
เออมาฝากความถูก
อ้าวติดแล้วของอ้วน
ไปแฮ่งได้บวชเบิดเพิ่น
ปัจจุปัจจัยไว้แล้วแต่จิตใจใส่ศรัทธา
<laughs>
เออก็มามูลนาหรือว่ามาบริจาคไว้
ไม่ ทำมาเมื่อวานเมื่อซื่นนี่คนหลาย
อืม
หลายแห่งเมื่อวานในมือสุดท้าย
จักแหล้วน้องก็ มามื้อเช้านี่ว่ามันสิบ่ได้มาเดินนั่นนะ
มาถึงสาย
มาหอดสายๆบ่
รถ รถมันติดเนาะ
สถานที่สถิตจำบ้านเฮาพี่น้อง
จุดแล้ว
สิว่างได้เลย
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาเขาไปไหว้พร้อมกันเลยก็ได้
เขาเจ้าก็นั่นเด้นะโมคือกันเด้ บ่ออกก็บ่อ่านบ่ได้ก็เราก็ไปภาษาเรานั่นล่ะ
อืมบ่บ่ได้นะโมมีแต่อั่นเอาดอกไม้ไปวางแล้วก็ขอพร ขอพรแล้วก็กราบลงก็ก็ก็แล้วแล้วซั่นนะ
เป็นหยังอิหยังเราก็อธิษฐานเอาก็คำเรานั่นแหละ
แม่น ขอพรเว้าบ่ได้เด้เมื่อนี่ถูกเลขกันรางวัลที่หนึ่งก็เว้าบ่ได้ได้นี่ได้
ถูกเลขตั้งแต่พี่อ้วนด้วยใช่ไหมอ้วน
ไหมพี่อ้วน ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหกใบอ้าว
เที่ยวลาวครั้งแรก
อืมมาเที่ยวลาวว่าสิบ่ได้มาเลยเลยบ่ <laughs> นะปานเนาะ
เหมาเหมารถมาเลยเด้บาดนี้ติ
แม่น
แต่มันคือลูกบ่ได้
ได้แล้วบ่มาบัดนี้ พี่อ้วนใช่ถอดรองเท้า อันนี้พาเพิ่นขอพรพี่น้อง พาพี่อ่อนขอพรมาถึงตาคอยแล้วบัดนี้ ขอพรแล้วก็ ไปปักดอกไม้อยู่บนกระโถนก็ได้พี่อ้วน นี่เขาตั้งไว้นี่ก่อนพี่น้อง ขอพรพี่น้องเลย เอาเอาไปเอาไปปักไว้อยู่ในกระถางก็ได้ยายมัน นี่ แม่นปักไว้นั่นแหละมาพี่น้องบัดนี้ถึงตาเฮาสิขอพรก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยว Billy จะขอพรก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพิ่นไปเล่นเฮือนเอื้อยอยู่ในสวรรณเขตพุ่นแหละ โอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยขอพรก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ทางออกเมื่อพี่น้องออกจากอันนี้แล้วพี่น้องออกจากวัดแล้วกำลังสิเข้าสวรรณเขตบัดนี้ นี่รถตุกๆอยู่พี่ ขึ้นรถแล้วพี่น้องบัดนี้ มา ถ้ามาเฮือนพี่น้องข่อยแล้วก็สิไปส่งเพิ่นอยู่อยู่ด่าน ด่านนั่นสวรรณเขต เพิ่นสิข้ามเพิ่นสิข้ามไปไทย สิข้ามไปฝั่งไทย ไปสิไปนำบ่ เอาโอนไม่ไปครับเดี๋ยวพี่อ้วนขึ้นนั่งฝั่งนั้นก็ได้
ไม่ไปเหรอ
ไปส่งไปส่งอันน้าก็ก็กลับมา
เอาไม่ไปตลาด
ตลาดยังไม่เปิดเขาบอกว่าตลาดยังไม่เปิด
ไปตลาดไง ตลาดเออผมว่าจะเสียแหละ
นี่ตลาดเสื้อผ้านะเปิดแล้ว ตลาดเสื้อผ้านะเปิดแล้ว
จะไปตลาดเย็นนี้
ตอนเย็นก็ได้ปะเดี๋ยวเราไปส่งก็ได้
เออตอนเย็นตอนเย็นก็ไปเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปส่งเพิ่นก่อนแล้วจะไปตลาดตอนแรกพี่น้อง ห่าน เอฟ ซี จากฝั่งไทยไปส่งเพิ่นก่อน ถ้ามิดว่าคันผ้ามาหลายมือสิผ้าไปไปเอ็นแจกของอยู่แต่ว่าเวลาหน่อยเพิ่นขามมาเล่นแป๊บเดียวนึงก็เลยว่าเอ้า ไปนี่ก็ไปวะ อืม สิไปส่งเพิ่นอยู่ด่าน ด่านมิตรภาพไทยลาว อันนี้ก็เฮือนพี่น้องข่อยอันนี้ก็ อยู่ในสวรรณเขตเฮือนเอื้อย โอ้ยคันแม่นว่ามีเวลาหลายพาไปกินปิ้งไก่เซโน่แซ่บหลายได้ปิ้งไก่เซโน่ อันพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นมาเพิ่นก็มักได้พี่อ้วน
อืม
เขาทางคนไทยเขาชอบมากเลยนะปิ้งไก่เซโน่อะ อร่อยนะอร่อยจริงๆ
เดี๋ยวกลับกลับไปซื้อไปฝาก
เออกลับไปซื้อซื้อไปด้วย
โอ้สืบไปฝากแค่ตัวนิ่มๆเลยเด้อ
ครับ
อร่อยนะ
อร่อยไก่เซโน
ไม่ใช่อันนี้ก็อร่อยว่าอันไหน
อันนี้ยังไม่อร่อยอันนี้ <laughs> ที่เรากินนี่ยังไม่อร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินปิ้งไก่เซโนแล้วอร่อยมากเลย
ไก่ย่างวิเชียรนะ
ถ้าเจ้าบ่ใส่
อร่อยเด้
อร่อย
ใช่
ไก่ย่างวิเชียรแต่มันมันเยอะเนาะ
เขาเขาน้ำมันท่าเด้
ครับ อันนี้มันเป็นไก่พันธุ์
อืม
แต่ถ้าถ้าเป็นไก่ลาดนี่อยู่ที่ปิ้งไก่เซโนนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอร่อย
อืม
และนี่ก็คือไก่ไก่ไอ
อันนั้นใช่
ไก่ลาดนี่ก็คือไก่บ้าน
ไก่ลาดนี่คือไก่บ้านไก่พันธุ์นี่ก็คือเรียกเหมือนกันบอกไก่พันธุ์พี่วัน
การ
ไก่บ้านเหมือนกันแต่ว่าไก่ลาดนี่เรียกไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
เรียกไก่บ้าน
ไก่บ้าน กำลังไปส่งเพิ่นโยน
อยู่ร้านยายนัด
อยู่ด่านพี่น้อง ไปส่งอยู่ด่านเพิ่นว่าหาโมงแล้วพอดีสี่โมงสามสิบสองมาแต่พระธาตุนั่นไปพาเพิ่นไปไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเฮา พระธาตุอีหั่งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่นเพิ่นสิกลับสามเพิ่นว่าปะผู้หนึ่งไว้เพิ่นว่าจำไว้ก่อนเพิ่นว่า <laughs> พี่วันทิ้งพี่วันไว้นี่ใช่ไหมคนหนึ่ง เพิ่นว่าปะไว้ผู้หนึ่งเพิ่นว่าจำไว้นี่เด้อเพิ่นว่า โอ้นี่ก็ประมาณสี่ห้าโมง
เบิ่งแน่ล่ะหนทางเมื่อทรงแน่ล่ะ แต่หลงทางกับเมื่อทรงแน่ล่ะผู้หนึ่งนั่น
นี่ <laughs> หลงทางเหรอ
แม่น
นี่ครับ มาหอดวงเวียนไดโนเสาร์บ้านข่อยนี่วงเวียนและตรงไปทางพุ่นเลยนี่ก็สิเป็นไปทางขัวมิตรภาพไทยลาว เปิดไฟเลี้ยวก่อนนี่นี่ เลี้ยวพี่น้องมัน
หน้าบ้านเขายังมีรถอันนี้ รถสองแถวอะ
กลับเข้าสู่ไทยแล้ววันนี้เนาะ
กลับเข้า
ยังไม่ข้ามยังไม่ข้ามยัง
นี่ ยังไม่ข้าม
เอากลับมาเข้าสู่ไทยอุ้ย
ไม่ข้าม
ข้ามไปไทยเลยพี่น้องวันนี้
อืม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องครึ่งครึ่งสะพานก่อน ถึงเข้าสู่แผ่นดินได้
อันเอกสารเบิ่งเก็บเอกสารได้ยังหายหายได้
เนี่ย
ก็หายกับสีสองผัวเนี่ยแล้วมาฝากยาย
หายเห็นเนี่ย ป๋า
ถ้าหาย
มาไหมอยู่ไหนล่ะ มา
อืม
โอ้ตาย
หายไม่ได้
หายไม่ได้
เอาห้องเจ้าของ
เอกสารที่ว่าเพิ่นประกอบขามมาเที่ยวลาวเลยพี่น้อง
มามามา อ่า โอ้ เอา
ไม่ไม่รู้อะไรก็ถามถาม
เอกสารมา ไว้อันนี้
อืม
เหมือนบ้านเราแหละเนาะเราก็ถาม
ใช่
พี่เราไปไหนพี่เรา
ให้หาแล้วเนาะ
หนูจะเดียวกันวะ หนูจะหนีออกจากบ้านมาคนละ
เออหนูจะหนีออกจากบ้านแล้ว หนูหนูเบื่อแม่หนูเบื่อแม่หญิง
เออเดี๋ยวเราสิไปจอดอยู่หน้าด่าน อยู่บอนบอนที่พี่อ้วนพระข้ามมาเมื่อกี้ไงพี่อ้วน นี่ตรงนี้
แล้วเราเข้าไปไม่ได้
ไม่ได้เข้าไป
เข้าไปไม่ได้
เข้าได้เฉพาะคนที่จะข้ามเท่านั้น
เราก็ส่งแค่นี้เนาะ
ใช่ นี่
ถ้ามีไม่รู้อะไรก็ถามเด้อ
เอาเรียกน้อง
ที่จริงเราจอดตรงนี้ก็ได้แหละนี่ตรงนี้คือเดินเข้า
รู้กันเพื่อ
มองพี่ที่นอกเข้ามานี่เนาะช่องนี้เนาะ
เพื่อเขาจับทางไป
นี่นี่นี่ช่องนี้
ช่องนี้แหละ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจอดรถก่อน
ช่องนี้เนาะ
ไปเดี๋ยวจะพาลง
เมื่อว่าเป็นมันเมารถขึ้นไปหมดละ
อย่า หมอนี่เนี่ย
จอดแล้วเหรอ
ครับจอดแล้ว นี่เสียเอาเงินให้นี่ ป้าเบิ้งเสียเอาเงินให้คนละสองพันเออตัวนี้อันนี้เงินเงินใบพันเด้อตัวนี้เด้อ
พันพัน
ใบพัน
พันกีบ
ครับใบพันกีบ นี่หน้า นี่อันนี้เงินพันกีบเอาไว้ติดขวนถงไปไทย <laughs> พอได้พอได้บอกคนมา
ว่าพ่อเด็ ว่าอ๋อขอบ
มาเที่ยวลาว
ขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก
นี่ นี่ยาย เงินขวัญถงเด้อใบพันเที่ยวลาว
จ้าขอบคุณค่ะ
มาย่ามได้ละบัดนี้สิได้ซื้อมาอยู่
<laughs> อันนี้ถือไว้เป็นความถงเพราะได้ว่าโอ้ยมือใดมือหนึ่งไปหอดลาวแล้วได้เงินไว้พันมาพร้อม อันนี้เงินแบงค์พันมีมีรูปรูปงัวรูปควายด้วยเห็นไหมเนี่ย
แบ่งพัน
เห็นไหม
แบ่งพันนี่จักบาทก่อนนี่
อันจักบาทวะบาทช่องบาทนี่แหละประมาณนี่แหละ
โอ้
นี่นี่เดินเข่าบอลบอลรถทั่วบอลเข่านี่นี่
นี่นี่เนี่ยเนาะ
นี่ซ่องนี่ที่เจ้ามา
ไปไปกลับได้บ้านนี่
ป้าป้าเอาเอาป้าป้า
ครับครับ ไปเดี๋ยวเดินเดินไปส่ง
อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้ง
ไปไปเดี๋ยวเดินไปส่งตรงหน้าด่าน
พอกันอีก
ติดตามน้องด้วย
เดี๋ยว
ไปย่างไปส่งมันก็พี่น้อง ไป เดี๋ยวย่างไปส่งเพิ่นอยู่หน้าด่าน นี่ นี่นี่เจ้าหน้าที่คนนั้นนะผู้หญิงนะเดินเข้าไปถามเขาเลยคนนั้นน่ะพี่วันให้น้าเขาเดินเข้าไปถามเลย เออ นี่แหละพี่น้องเนาะเขาก็มาส่ง มาส่ง เอฟ ซี มาแต่ไทยกับพี่สาวพี่สาวนี่มาเล่นน้ำพี่น้องเอ้ยแต่ว่า เดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นเข้าไปพุ่นเพราะเขาไปในเลยไปในหันเขาเข้าบ่ได้เพราะว่าเป็นสถานที่ราชการเพิ่นเนาะแล้วก็เพิ่นก็บ่ให้ถ่ายรูปพร้อมอยู่ในเฮาก็เข้าไปบ่ได้ นี่เพิ่น เพิ่นยังส่งพี่อ่อนอยู่พี่น้องพี่อ่อนนี่สิไปนำเฮา สิพาไปเล่นสะหวันนะเขตก่อนมื้ออื่นเราจังเมื่อพี่น้อง นี่ พุ่นอยู่ทางในพุ่นแหละพี่น้อง ส่วนข่อยเองก็ ข่อยเอาเงินให้ <laughs> เอาเงินไปพันให้เงินไปพันก็บ่หลายดอกแต่ว่ามันเป็นน้ำใจ น้ำใจเล็กๆน้อยๆสำหรับข่อยเนาะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆสำหรับข่อยที่ว่าให้เพิ่นเนาะ เอาให้เพิ่นละให้เพิ่นได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งได้เจอเฮาได้มาเจอเฮาแล้วก็ครั้งหนึ่งได้กินข้าวนำกันพี่น้องได้กินปิ้งไก่นำกันได้กินหยังอ่าได้กินเผอกินหยังนำกันเนี่ยก็ได้ไปไหว้พระนำกันเนาะพี่น้องเนาะเทื่อหนึ่งเคยได้ไปนำกันเนาะเพิ่นก็มาครั้งแรกได้มาลาวนี่เพิ่นก็บ่เคยมามาเทื่อทำอิฐเพิ่นว่ามาลาว ทำอิฐทำออเลยเบิดสี่คนบ่มีไผเคยมาเลย อืม อยู่บ่อนน่ะเพิ่นกำลังสิอั่นข้ามไปอั่นบ่อน บ่อนนั่นสิจ้ำพาสปอร์ตอันนี้พี่น้องมันพาสปอร์ตเพิ่นเฮ็ดบัตรผ่านแดนประมาณ ประมาณ สองสาม มื้อ บัตรผ่านแดนบัตรชั่วคราวมาเล่นเฉพาะแถวในสะหวันนะเขตพี่น้อง พุ่นเพิ่นก็เข้าไปในแล้ว หาพี่ออนมาก่อนพี่น้อง มื้ออื่นก็สิพาเพิ่นไปเลาะแจกขนมอยู่พี่น้องเอ้ย สิพาเพิ่นไปเลาะแจกขนมอยู่เขตอันนี่แหละแถวใกล้ๆแถวสวรรค์นี่แหละ ซื้อขนมซื้อข้าวต้มไปเลาะยายเด็กน้อยนำทางบางเทื่อเขา มาขายของขายหน่อไม้ขายหยังนะพี่น้อง พี่ออนนี่เพิ่นก็รู้จักกับเฮาโดนแล้วแล้วเพิ่นว่าอยากมาเล่นบ้านเฮาแต่ Billy ก็เลยว่า โอเคพี่น้องแล้วก็เลยให้เพิ่นมาเล่นบ้านเฮาได้ แบบว่าต้อนรับเพิ่นน่ะนะแต่ว่าช่วงใดที่ว่า เฮาคาเวียกก็บ่ได้มาแต่ว่าช่วงใดที่ว่าบ่คาเวียกก็ได้มาพี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เนาะถ้าหากว่าผิดพลาดจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนหลายๆเดี๋ยว Billy ก็สิกลับไปพุ่นก่อนมื้ออื่นเจอกันใหม่พี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นสิซื้อขนมไปแจกน้องๆเนาะสำบายดีพี่น้อง